สวัสดี
สวัสดีครับผมนะครับอยู่กับพวกเราช่อง HAZAER อีกแล้วนะครับอยู่วันนี้เป็นคลิป อี พี ที่สี่ สี่สิบหกนะครับสี่สิบหก อี พี ที่สี่สิบห้าเพิ่งลงไปถ่าย
สี่สิบหก
เออถ่าย
สี่สี่สิบหก
อี สี่ สี่สิบหก
สี่สี่
เอ่ออันนี้เป็นคลิปอ่าผมคลิปอ่าถามคำถามถามคำถามอ่าตรงใจก็คือคำถามถ้าตรงตัวเองก็ให้เลือกตัวเองถ้าถ้าตรงเพื่อนตรงข้ามก็คือให้เลือกเพื่อนตรงข้ามนะครับ อ่าเข้าไปก๊อปอ่าพ่อใหญ่ยังก่อน
ไปขี่คุย
พ่อใหญ่ขี่คุยขออยากพ่อใหญ่ขี่คุยนะครับผมเห็นแบบผมเห็นแบบ
ในติ๊กต็อกเออ
ใน TikTok มันมวนมันมวนเดี๋ยวก็อยากเอามาเล่นเป็นสไตล์ของผมขออนุญาตด้วยนะครับขออนุญาตอ่าเอาเกมมาเล่นนะครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วก็น้องเมฆกับเมฆยาวหันหลังเริ่ม หันหลังหันหลังต่อไปคำถามนะครับคำถามแรกนะครับผู้ใดหำใหญ่ก็กันครับ คุณทั้งสองในเลือกจะฟ้องครับ
ต้องอยู่แล้วต้องอยู่แล้ว
ของของมัน
ต้องอยู่แล้ว
เออ
ของมันแน่นอนอยู่แล้ว
คำถามที่สองครับผู้ใดกินเหล้าขาวเก่งกว่ากันครับ คุณทั้งสองได้เลือกฟังตรงข้ามครับ
เฮ้ย เฮ้ยเขาไม่กินเราเราไม่กินเราว่าอย่าคนดี
อะไร เอากินเหล้าขาว
คำถามที่สามครับ ผู้ใดมากินเหล้าโบราณช่วยครับ
เฮ้ย มันมีบุคคลภายนอกเลย
เฮ้ยมีคนไม่ดอก
กินเหล้าขาวเนี่ย อันนี้อันนี้
กินกินแล้วว่าล่างไง
คุณคุณทั้งสองได้เลือกแบ่งฮาเซอร์ครับ
กินอะไรกันแล้วนั่นเนี่ย กินแล้วก็เฮ็ดแต่เสีย
ต่อไปคำถามที่สี่ครับ ผู้ใดมักตดให้มูดมครับ คุณทั้งสองได้เลือกแต่กล้องอย่างเดียวครับ แข็งครับเนี่ย
เรื่องจังไรผู้เดียว
แม่น
คำถามที่ห้าครับผู้ใดมักยืมเงินมูครับ
เอ้ย
ไอ้นัดกันมาดิ คุณทั้งสองได้เลือกแต่กล้องอย่างเดียวครับโอ้
เอ้ยชีวิตต้องลงทุน
ชีวิตต้องลงทุน
ชีวิตชีวิตต้องมีการลงทุนเลยเออ
คำถามที่หกครับ ผู้ใดมักลักเงินเมียว่าปั่นสล็อตครับ
ชีวิตชีวิตชีวิตต้องลงทุน
เนี่ยครับเนี่ย
การลงทุน
นี่ก็ต้องโดนอีกแล้วมาดิ ผู้ทั้งสองได้เลือกจากกล้องครับ คำถามที่เจ็ด ผู้ใดขี่คุยกันครับ พอยังเมฆเลือกเจ้าของครับน้องเมฆเลือกฟังตรงข้ามครับ เลือกตัวขี่คุยมาเลยเออยอมรับยอมรับ
ขี้คุยขี้คุย
ยอมรับอยู่ว่าขี่คุย คำถามที่แปด แปดหรือเก่าวะเออผู้ใดรอก็กันครับ
โอ้ย
นี
บ่บอกบ่บอกก็ต้องรู้
่ คุณทั้งสองได้เลือกฟังเออได้เลือกเจ้าของครับ คำถามที่เก้าครับ เก้าหรือสิบ
เก่า
ผู้ใดมักนอนน้ำลายยืดครับ พ่อเมฆเลือกเจ้าของครับน้องเมฆเลือกฟังตรงข้ามครับ
มันรู้อ่ะมันรู้อ่ะ
คำถามต่อไปครับ ผู้ใดมักใส่ส่งในกลับทางครับ
เออมันรู้อีกวะ
คุณทั้งสองได้เลือกฟังตรงข้ามครับแต่ว่าพวกนี้ปิดกบเกลื่อนความเป็นจริงเนี่ยนี่สองคนนี้
เพราะว่าบอก
มันต้องขนาดไหน
ปกติว่าใส่กางเกงในนะ
ปล่อยเลยปล่อย
เออปล่อยเลยปล่อยหาคนเต้นเลย
พันพันออกเอว ยาวโพด
พาจะดักคุณบ้าหมดแล้ว
คำถามต่อไปครับ ผู้ใดมักกินต้มครับ น้องเมฆเลือกเจ้าของครับพี่เมฆเลือกฟังตรงข้ามครับโอ้โหตัวนี้ตัวนี้ชัดเจนแน่เลยชัดเจนมีจุดยืนของเจ้าของ
หวาน หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
ไปเที่ยวอ่ะ
คำถามต่อไปครับ ผู้ใดมักเบิ่งหนังโป๊ก่อนนอนครับ อ้าวชิบหายแล้วอ่าพ่อยี่เมฆเลือกตากล้องครับ น้องเมฆเลือกพ่อยี่เมฆครับ อาจจะอาจจะงงๆยังไงนะเมฆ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 
มีสั่นเป็นเงาดิ
คำถามต่อไปครับ ผู้ใดมักซักเบ้าก่อนนอนครับ ชิบหายแล้ว ทั้งสองคนได้เลือกตากล้องครับ ผู้เกี่ยวเอง อ่าคำถามต่อไปครับ ผู้ใดมักลักเกือบมูครับ
อันนี้ดิ ละเกือบ ละเกือบ
อืมผู้ใดมักลักเกือบมู
นี่ดิ
อ่าพ่อยี่เมฆเลือกเจ้าของครับส่วนน้องเมฆเลือกตากล้องอีกแล้วครับ
เอาเกือบเอาเกือบยิ้มมาใส่อีกแล้วนี่ เกือบคนบ้านมาใส่
คำถามอ่าต่อไปครับ ผู้ใดมักขี่ใส่กางเกงครับ ทั้งสองคนได้เลือกตากล้องครับเอ้ขี่แต่งว่านนี่แมวนี่บอกเลยครับ
โอ้โห
แถมแถมแถม
โอ้โห
อ่าโอเคครับอ่าแฟนก็เป็นคำถามกวนๆฮาๆกันนะครับแบบ อาจ ใส่เข้ามาอาจจะตรงกับทุกคำถามนะครับที่ถามมา
เลือดเลือด
ตรง
เออตรงเอาความจริงมาบอกล้วนๆอ่ะ
ที่ตรงเลย
ใช่ว่าเอาความจริงว่าพวกเราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะครับก็คือเป็นคำถามตลกบ้างฮาบ้างหรือว่าไม่ฮาบ้างใครชอบหรือไม่ชอบก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับก็ อันนี้ผมไปเห็นคลิปของเถ่าขี่พญาขี่คุย
เออ
มันมวนก็เลยอยากร้องเล่นมึงแล้ว
เราเราไอเราพากเสียงบอลเสียงเสียงฮาแลนด์
แมน แมนอันนี้ให้เครดิตพญาขี่คุยนะครับใน TikTok
ไปไปเบิ้ง เออมวนมวนมวนไปเบิ้งใน TikTok
แมนไปเบิ่งทุกคนก็เข้าไปเบิ่งได้ม่วนนี่ดีแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ จะเอาไทยหรือจะเอาอีสานนี่เอา
อืมแล้วก็สำหรับใครที่แบบ สำหรับใครที่อ่ามีคลิปแนะนำอยากให้เราทำอะไร
ใช่ครับ
แนะนำมาได้ครับในใต้คอมเมนต์
ใช่ครับ อยากให้พวกเรา
คอมเมนต์มาเลยใต้คอมเมนต์
อ่า
กันเฮ็ดได้เฮาก็สิเฮ็ดให้
คอมเมนต์มา
อื
อยากให้พวกเราทำอะไรก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับแนะนำกันมาได้อยากเห็นคอนเทนต์อยากเห็นแบบไหนเล่นแบบไหนเกมอะไรทดลองทำอะไรทำกับข้าว
หรือพวกหรือประเภทพวกเกรียนๆมาได้หมดครับ
อ่า
บอแมนได้คอมเมนต์มาอยากให้พวกพี่ตีลังกาเอาคอลงไม่ได้
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
ตายหาย
พี่อมขี้หมาให้ดูหน่อยครับผมก็เอาเลยว่ามันมันไอ
เออ เออ
มันทำได้ครับแต่ว่ามันก็จะทำเห็นยาก
ทำยากเกินยากเกิน
อย่าอย่า ทำได้แต่อย่าดีกว่า
จะขี่คอให้โอกาสอมอยู่อมขี้หมา โอเคครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบให้กดไลค์ใช่กดแชร์นะครับฝากกดไลค์
กดไลค์
ฝากกดไลค์กด subscribe
เต็มหัว เต็มหัวแล้วเต็มหัวเต็มหัวแล้ว
และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ของพวกเราแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปนะครับตอนนี้ก็ช่องก็เดินทางมา สามพัน กว่า subscribe นะครับยอดใน TikTok ก็ จะยี่สิบล้านแล้วนะครับฝากกดเข้าไป follow และกดติดตามเพจ HAZAER ด้วยนะครับเพื่อรับชมข่าวสารของพวกเราเราจะทำอะไรหรือใครอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ